สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สู่รู้ คลิปนี้ครับผมจะพาไปดูการแบ่งสายของนักแบดมินตันไทย ในศึกไดฮัทสุอินโดนีเซียมาสเตอร์ 2021 ทัวร์นาเมนต์ระดับเวิลด์ทัวร์ 750 ชิงเงินรางวัลรวม 600,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 19,764,000 บาท ที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้จะมีนักแบดมินตันไทยลงทำการแข่งขันทั้งหมด 5 ประเภท เราจะมาดูกันครับว่าแต่ละประเภทมีใครลงทำการแข่งขันกันบ้าง เริ่มจากประเภทชายเดี่ยว มีลงทำการแข่งขันทั้งหมด 3 คนด้วยกัน คนที่ 1 กันกันตภณหวังเจริญ คนที่ 2 วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ คนที่ 3 โอ๊ตสิทธิคมน์ ธรรมศิลป์ ต่อไปเป็นประเภทหญิงเดี่ยว นักกีฬาของไทยมีส่งทั้งหมด 5 คนด้วยกัน 1. เมรัชนกอินทนนท์ 2. หมิวพรปวีณ์ ช่อชูวงศ์ 3. ครีมบุศนันทน์ อึ้งบำรุงพันธ์ 4. จิวพิทยาภรณ์ ไชยวรรณ 5. เมศุภนิดา เกตุทอง ลำดับถัดมาก็เป็นประเภทคู่ผสม มีส่งไปทั้งหมด 3 คู่ด้วยกันครับของนักกีฬาไทย ได้แก่คู่ที่ 1 บาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย คู่ที่ 2 มาตานุภัทร วิริยางกูร กับมูนาเบญญาภาเอี่ยมสอาด คู่ที่ 3 เอ็มสุภัทรจอมเกาะ กับเฟรมสุพิศราเพียวสามผ่าน ต่อมาก็จะเป็นประเภทชายคู่จะมี 1 คู่ครับสำหรับนักแบดมินตันไทยในการแข่งขันในครั้งนี้ เอ็มสุภัทรจอมเกาะ กับสกายกิตินุพงษ์เกตเรน ประเภทสุดท้ายเป็นประเภทหญิงคู่ นักแบดมินตันไทยลงทำการแข่งขันทั้งหมด 3 คู่ด้วยกัน เริ่มจากคู่แรกกิฟจงกลพรรณ กิตติธรากุล กับวีรวินดา ประจงใจ คู่ที่ 2 มูนาเบญญาภากับอันนานันทน์กาญจน์ เอี่ยมสอาด คู่ที่ 3 เอิร์ธพุทธิตาสุภาจิรากุล กับปอป้อทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย เราจะมาดูการประกบคู่การแข่งขันในรอบแรกของนักแบดมินตันไทยในแต่ละประเภทกันนะครับ เริ่มจากประเภทชายเดี่ยวรอบแรก กันกันตภณหวังเจริญ มือวางอันดับที่ 18 ของโลกจะพบกับโกกิวาตานาเบะมืออันดับที่ 43 ของโลกจากญี่ปุ่น คนที่ 2 วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์มืออันดับที่ 23 ของโลก จะพบกับแอนโทนีซินนิสุกะกินติง มือวางอันดับที่ 5 ของรายการ มืออันดับที่ 5 ของโลกจากอินโดนีเซีย คนที่ 3 โอ๊ตสิทธิคมน์ ธรรมศิลป์มืออันดับที่ 30 ของโลก จะพบกับโจนาธานคริสตี้มือวางอันดับที่ 6 ของรายการ มืออันดับที่ 8 ของโลกจากอินโดนีเซีย ประเภทหญิงเดี่ยวรอบแรก คนที่ 1 เมรัชนกอินทนนท์มือวางอันดับ 2 ของรายการ มืออันดับที่ 8 ของโลก จะพบกับอาสุกะทากาฮาชิ มืออันดับที่ 80 ของโลกจากประเทศญี่ปุ่น คนที่ 2 หมิวพรปวีณ์ ช่อชูวงศ์มือวางอันดับ 5 ของรายการ มืออันดับที่ 10 ของโลก จะพบกับมารีบาโตเมน มืออันดับที่ 59 ของโลกจากฝรั่งเศส ประเภทหญิงเดี่ยวคนที่ 3 ของนักแบดมินตันไทย ครีมบุศนันทน์ อึ้งบำรุงพันธ์มือวางอันดับ 8 ของรายการ มืออันดับที่ 12 ของโลก จะพบกับซาเอนะคาวาคามิ มืออันดับที่ 49 ของโลกจากประเทศญี่ปุ่น คนที่ 4 ของนักแบดมินตันไทย จิวพิทยาภรณ์ ไชยวรรณมืออันดับที่ 27 ของโลก จะพบกับเยลลี่โฮชัว มืออันดับที่ 68 ของโลกจากฝรั่งเศส คนสุดท้ายคนที่ 5 ของนักแบดมินตันไทยในประเภทหญิงเดี่ยว เมศุภนิดาเกตุทอง มืออันดับที่ 33 ของโลก จะพบกับพีวีสินธุ มืออันดับที่ 3 ของรายการ มืออันดับที่ 7 ของโลกจากอินเดียต่อมาก็จะเป็นประเภทคู่ผสมในรอบแรกของนักแบดมินตันไทย คู่ที่ 1 บาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย คู่มือวางอันดับ 1 ของรายการ คู่มืออันดับที่ 2 ของโลก จะพบกับยูกิคาเนโกะกับมิสกิมัตสึโตโมมืออันดับที่ 17 ของโลกจากประเทศญี่ปุ่น คู่ที่ 2 มาตนุภัทร วิริยางกูรกับมูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาด คู่มืออันดับที่ 509 ของโลก จะพบกับมาคัสแอลริสกับลอเรนซ์สมิธคู่มือวางอันดับ 4 ของรายการ คู่มืออันดับที่ 7 ของโลกจากอังกฤษ คู่ที่ 3 คู่สุดท้ายของประเภทคู่ผสมของไทย เอ็มสุภัทรจอมเกาะกับเฟรมสุพิศราเพียวสามพราน มืออันดับที่ 27 ของโลก จะพบกับลิซ่าอายูกูซูมาวาติ กับเรฮานูฟานกูชาจานโต คู่มืออันดับที่ 59 ของโลกจากอินโดนีเซีย ต่อมาเป็นประเภทชายคู่หนึ่งเดียวของไทยในรอบแรก เอ็มสุภัทรจอมเกาะกับสกายกิตินุพงษ์เกตเรน คู่มืออันดับที่ 59 ของโลก จะพบกับมาซายุกิโอโนเดระกับฮิโรกิโอกามุระ คู่มืออันดับที่ 60 ของโลกจากประเทศญี่ปุ่น ประเภทสุดท้ายประเภทหญิงคู่รอบแรกของนักแบดมินตันไทย เริ่มจากคู่แรก กิฟจงกลพรรณ กิตติธรากุล กับวิรวินดาประจงใจ คู่มือวางอันดับ 8 ของรายการ จะได้บายในรอบแรก ไม่ต้องแข่งครับ ผ่านเข้ารอบเลย คู่ที่ 2 มูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาด กับอันนานันทการเอี่ยมสะอาด คู่มืออันดับที่ 49 ของโลก จะพบกับชิซาโตะโฮชิ กับอาโออิมัตสึดะ คู่มืออันดับที่ 41 ของโลกจากประเทศญี่ปุ่น ที่ได้คว้าแชมป์ในประเภทหญิงคู่ในรายการไฮโลโอเพ่น 2021 ที่ประเทศเยอรมนีที่ผ่านมา คู่ที่ 3 เป็นคู่สุดท้ายในประเภทหญิงคู่ของนักแบดมินตันไทย เอิร์ธพุทธิตาสุภาจิรากุล กับปอป้อทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย คู่มืออันดับที่ 19 ของโลก จะพบกับซิตี้ฟาเดียรามาดาติ กับริปกาซูกิอาโตคู่มืออันดับที่ 29 ของโลกจากอินโดนีเซีย โดยศึกแบดมินตันไดฮัทสุอินโดนีเซียมาสเตอร์ 2021 ทัวร์นาเมนต์ระดับเวิลด์ทัวร์ 750 จะมีการแข่งขันกันระหว่างวันที่ 16 ถึง 21 พฤศจิกายน 2564 ในเกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซีย ก็รอติดตามชมและเชียร์นักแบดมินตันไทยนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในแต่ละวัน และลิงก์ในการถ่ายทอดสดในแต่ละคู่ ทางช่องก็จะมีคลิปในการอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันในแต่ละวัน รวมถึงลิงก์การแข่งขันให้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามและช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสู่รู้ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ